สวัสดีครับผมบัลมีจากมัคซอฟทอยค่ะจาก Microsoft เหมือนกันนะคะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Microsoft 3. 6 5 for business นะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จัก Microsoft 3. 6 5อยู่แล้วนะคะว่าเป็นชุดเครื่องมือหรือว่าแพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำงานร่วมกันในองค์กรที่มีสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะ,ะตัว business plan เนี่ยก็จะเป็นแพลนที่เหมาะกับองค์กรที่เป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมนะคะจริงๆมี3แพลนด้วยกันนะคะมีแพลนที่เป็น basic standard แล้วก็ premium นะคะวันนี้ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละแพลนเนี่ยต่างกันยังไงรวมถึงรบรวมคำถามที่ถามบ่อยจากทางบ้านด้วยนะคะโอเคนะครับงั้นเรามาเริ่มจากตัว business basic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งตัว business basic นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นซึ่งประกอบด้วยหลกัหลากๆคือการใช้อีเมลออนไลน์นะครับการใช้ OneDrive ใช้ Microsoft Teams หรือตัว Microsoft Form ฟีเจอร์หลักๆที่ตัวเบสิกประกอบด้วยก็ยกตัวอย่างเช่นการใช้ Office Online ะครับวด Excel Point ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ, Pun, owser, รบแล้วจะเป็นการใช้ Exchange Online ซึ่งแต่ละ User เ,เนี่ยก็จะมีพื้นที่จะเก็บนะครับอีเมลสูงถึง 50GB ต่อ User เ,เลยนะครับมีตัว o n e d r i v e ที่แต่ละ User เ,เนี่ยได้สูงถึง 1TB ทไบต์นะครับ1,000เลยในการเก็บข้อมูลเอกสาร ส่วนตัวนะครับแล้วร่วมถึงตัวแชร์ไฟล์ออนไลน์ที่ท้งองค์กรเนี่ยสามารถเก็บ w l e d g e base นะครับเอกสารร่วมกันได้นะครับท้งองค์กรเนี่ยสูงถึง 1TB เทราไบต์นะครับเริ่มต้นเลยแล้วก็รวมถึงตัวสุดท้ายคือตัว Microsoft Teams ที่ขาดไปไม่ได้ในช่วงยุค New Normal นะครับไม่ว่าจะเป็นการแชทการประชุมผ่านทางไกลนะครับวิดีโอคอนเฟรนซิ่ง ได้สูงถึง300 user เนี่ยในเวลาเดียวกันเลยนะครับในตัว Business Basic ค่ะแล้วก็แพลนที่2นะคะก็คือแพลน Business Standard นะคะก็จะมีทุกอย่างเหมือนทางคุณมีพูดเลยนะคะในแพลน Basic นะคะรวมกับว่าสามารถดาวน์โหลด Office Application เนี่ยมาใช้บน Desktop ได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีระบบ Microsoft Booking นะคะซึ่งใช้ในการจองคิวหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นการร้านเสริมสวยร้านซาลอนต่างๆนะคะซึ่งก็สามารถนํามาใช้ได้นะคะเมื่อลูกค้าจองคิวกับเราแล้วนะคะ ก็จะซิงค์คาล endar ให้กับพนักงานโดยอัตโนมัติเลยค่ะโอเคเมื่อกี้เบสิกนะครับสแตนดาร์ดตัวต่อไปนะครับตัวบิสซิสพรีเมียมนะครับถามว่าตัวบิสซิสพรีเมียมคืออะไรนะครับคือมีทุกอย่างเลยเหมือนที่ตัวสแตนดาร์ดมีเมื่อกี้นะครับแต่ตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราจะมีการใช้ตัว Security Feature ต่างๆนะครับและรวมถึงสิทธิ์ในการใช้อะชัวร์วอชัลเดสท็อปนะครับในการใช้ตัวคลาวด์วีดะเนี่ยเออสามารถใช้ได้ฟรีนะครับผ่านตัว Licensing ที่บันเดิลมากับตัวพรีเมียมแพ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับในแง่ของตัว security feature นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ data classification นะครับในการเลเบลว่าข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Pro t e c t จากอีเมลปลอมแปลงนะครับพวก phishing email หรือว่าจะเป็นการ Pro t e c t เรื่องของตัว device นะครับที่ user อ,อ,องค์กรเนี่ยทำงานร่วมกันหรือแม้เป็นตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกมากมายล <ใช S 1> หลายลาฟีเจอร์นะครับในแง่ security ภ <ใช S 2> ายใต้ business premium นะครับเดี๋ยวแนะนำให้ทุกท่านนะครับไปดูต่อในตัว,ตวเวิร์กช็อปที่ ในภาคถัดไปค่ะซึ่งตัวพรีเมียมตรงนี้นะคะก็จะเหมาะกับองค์กรขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยที่มองหาโซลูชันเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าจริงๆบางที่เนี่ยก็มองหาเครื่องมือในการเตรียมรับมือกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะคะก็จะเลือกเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึง10คําถามที่พอป่อยเกี่ยวกับ Microsoft 365 for Business ค่ะที่เราตอบไม่ไหวแล้วนะครับก็วันวนี้อยากจะมาแชร์ ทุกท่านนะครับว่าสี่คำถามที่เราเข้าได้เอ,อ่ยถามไปเขาเข้ามาบ่อยนะครับประกอบไปเป็อะไรบ้างนะครับงั้นผมขออนุญาตเริ่มจากคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับก็คำถามแรกคือ Microsoft 365นะครับต่างกับ Office 2019และ2 0 2 1ยังไงเอ่ย ก็ออฟฟิศสองพหรือ2021นะคะก็จะเป็นอ f ฟฟิศที่ซื้อขาดก็คือซื้อแล้วซื้อเลยนะคะ Microsoft ส6ุเนี่ยก็จะเป็นแบบ Cloud Subscription นะคะหมายความว่าอาจจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ล่าสุดอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีมากกว่าอ f ฟฟิศด้วยนะคะเป็นแพลตฟอร์มในการทำงานร่วมกันจะประกอบไปด้วยทั้งอ f ฟฟิศอีเมลหรือ Cloud Storage แล้วก็ Microsoft Teams ต่างๆนะคะที่ช่วยในการทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นในองค์กรค่ะครับ คำถามที่สองนะคะ Microsoft 365ใช้ได้กี่อุปกรณ์นะครับสำหรับ Microsoft 35 6นะครับจะใช้ได้หมดรวมกัน15อุปกรณ์นะครับประกอบด้วยเอ,อ่อ PC ทั้งหมด5เครื่องนะครับแท็บเล็ตทั้งหมด5เครื่องแล้วก็ในโทรศัพท์มือถือนะครับหรือตัวโมบายเราอีก5าเครื่องแต่แต่จำเป็นต้องเป็นยูเซอร์เดียวกันนะครับสามารถทำงานพร้อมกันได้นะคะต้องเป็นยูเซอร์เดียวกันเท่านั้นนะคะเป็นอุปกรณ์15อุปกรณ์ของคนคนเดียวกันครับ ไมา o s o f t 3 6 5จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาไหมครับค่ะก็จริงๆขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่ใช้อย่าง Microsoft Teams หรือว่า Exchange อีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Office ที่เป็น Desktop อแอปพลิเคชันนะคะจริงๆก็สามารถใช้งานตอนออฟไลน์ได้ด้วยคะก็คือพูดง่ายคือ,อ,คอสามารถทำแบแบเบกืบจะเรียกว่าไฮบริดได้ใช่ะค,ะค่ะ Power Apps กับ Power Automate คืออะไรแล้วก็ uh huh. ถ้าเกิดเรามีไลเซเส้น Microsoft 365เนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่าโอเคนะครับ Power App นะครับก็คือตัวการที่เราสามารถเขียนแอปพลิเคชันนะครับแบบ Simple สามารถ drag and drop ในการสร้างเป็น Converse Module mm hmm. ได้นะครับแล้วก็จะมีคอน n e c เตอร์ต่างๆที่เราสามารถ integrate กับแอปพลิเคชันภายในองค์กรเราอย่างง่ายได้นะครับรวมถึงทุกๆแอปพลิเคชันภายใต้ Microsoft 365เลย ส่วนตัว Power Automate ก็คือการทำออ Business Flow Automation นะครับแต่ก่อนเราอาจจะจเป็นต้องทำ Manual Process อะไรหลายอย่างนะครับแต่ Power Automate ปัจจุบันนี้เราสามารถ Integrate นะครับในการ Automate Work Flow ที่มัน Simple นะครับได้อย่างง่ายได้เช่นอะไรบ้างคะเช่นนะครับเวลามีคนส<ม>่งอีเมลมา<ห>และมี Attachment มาแต่ก่อนเราจำเป็นต้อง Save เ,เองเข้า OneDrive นะครับแต่ด้วยความสามารถของตัว Power Automate เนี่ยเราสามารถ Connect นะครับ Data Connector กับตัว OneDrive นะครับแล้วก็ตัว ตัว Outlook ของเราโดยที่เวลามีคนส่งอีเมลมานะครับมันจะสามารถออโตเมติกเซฟในตัว OneDrive เป็นเสียส่วได้ทันทีนะครับนี่ก็เป็นอีกยูสเคส Appovable for ต่างๆที่อนุมัติเอกสารอะไรอยย่างงเี้ใช่ไหมคะใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งส่วนในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายนะครับตัว Power App กับ Power to m เองเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับถ้าเอ่อองค์กรท่านใช้ตัว Office 365อยู่แล้วณปัจจุบันนะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดๆหน่อยๆนะครับเทียบกับตัวที่เราซื้อแยกออกมาครับผม ต่อมาสำหรับคำถามข้อที่5นะครับหลายๆท่านชอบถามมาว่า Microsoft สามกาเนี่ยสามารถซื้อผ่านช่องทางไหนได้บ้างค่ะจริงๆก็สามารถซื้อผ่านทางหน้าเว็บ Microsoft ได้เลยนะคะแต่ว่าเราอาจจะแนะนําให้ซื้อผ่านทางคู่ค้าหรือว่าพาร์ทเนอร์ของ Microsoft เนี่ยจะดีกว่านะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีเซอร์วิสบางอย่างที่เราต้องการด้วยอย่างเช่นการไมเกรดอีเมลหรือว่าการเริ่มออนบอร์ดในการใช้งานรวมไปถึงการดูแลจัดการในเรื่องของบิลลิ่งต่างๆด้วยนะคะที่ทางพาร์ทเนอร์ของ Microsoft เนี่ยสามารถช่วยเข้ามาดูแลได้นะคะ เอ่อเรามีวิธีรูปแบบในการชําระเงิน Microsoft 365ยังไงได้บ้างคะโอเคในการซื้อ Microsoft 365นะครับจะได้ทั้งหมด2รูปแบบนะครับในแบบแรกก็คือเราสามารถจ่ายเป็นรายเดือนได้นะครับจะเลิกใช้เมื่อไหร่ก็สามารถยกเลิกสัญญาหรือตัว s u b s c r i p t i o n เนี่ยได้ตลอดเวลานะครับส่วนในอีกแบบนึ่งนะครับสำหรับบางองค์กรที่มองว่า Microsoft 365เนี่ยตอบโจทย์ในการทำงานร่วมกันภายในองค์เรานะครับบางองค์กรอาจจะเลือกที่เราจะซื้อเป็นรายปีนะครับหรือเป็น Annual Subscription นะครับซึ่งในข่า Annual Subscription เนี่ย เราก็จะมีข้อดีที่เราสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนเป็นฟิตคอร์สได้เหมือนกันครับผมค่ะแล้วก็จริงรายปีเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนโปรโมชั่นอะไรพิเศษที่ทําให้ราคาเนี่ยถูกกว่าเป็นรายเดือนด้วยนะคะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลาครับผมค่ะสำหรับคำถามข้อที่7นะครับเรามักจะมีคำถามเข้ามาจากทางบ้านค่อนข้างเยอะว่า m มโคร s o f ท365เนี่ยสามารถซื้อแบบ Mix and Match p l a n ได้หรือเปล่า ก็ตอบว่าได้นะคะจริงๆคือองค์กรหน,นึ่งเนี่ยไม่จําเป็นต้องมีแทนเดียวกันทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นเหมือนเบสิก100คนหรือว่าเป็นอสแตนดาร์ดอย่างละ100อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแต่ละแพลนเนี้ยจริงๆของบิสเนสก็คือมีข้อจํากัดว่าไม่เกินแพลนละ300อยูเซอร์ค่ะครับเลือกเลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละแพลนได้เลยนะคะ,คะ อ๋อคำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ถามมาเยอะเหมือนกันว่าแล้วตัวสมบุกสมบ s รบิสเเนี่ยแตกต่างกับ Microsoft ุกสมบูรณ์เอนเตอร์ไพรส์อย่างไงโอเคนะคะัสำหรับคำถามข้อนี้นะครับก็อย่างที่พี่พอรเรียน,นเรียนในคำถามที่แล้วเลยว่าในแง่ Business กับตัว Enterprise p l a n นะครับตัว business เนี่ยเราลิมิตอยู่ที่ไม่เกิน300 User <c oughs> นะครับในระหว่างที่ตัว Enterprise เนี่ยเราสามารถเอ,อ่อไม่มีจำกัดนะครับในแง่ของตัวจำนวน user กับอีกข้อหนึ่งที่หลายองค์กรมักจะตัดสินใจในการใช้นะครับก็คือ,อ,อ,อ่ว security, า Microsoft 365 Enterprise Plan เนี่ยมักจะมีซิคลิตี่ที่มีความแอดวานซ์นะครับมากกว่าที่กับตัว Business แต่ก็ต้องเรียนว่า Microsoft 365 Business Premium นะครับก็มีตัวซิคลิตี่ฟีเจอร์นะครับที่เพียงพอสำหรับองค์กรที่ไซส์ขนาดไม่เกิน300ยูเซอร์รอรอเหมือนกันค่ะเรามาสู่คำถามข้อที่เก้านะครับก็หลายองค์กรนะครับค่อนข้างคอนเซิร์นเหมือนกันเนื่องจากการใช้ Microsoft 365เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้อยู่บนคลาวด์นะครับเก็บข้อมูลอยู่บนคลาวด์หลายองค์กรเลยคอนเซิร์นว่าการที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์เนี่ย ในแง่ในมุม privacy เนี่ย Microsoft เรามีขบวนการนะครับในการ,รเกองข้อมูลของคุณอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า Microsoft เราเานียให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ security แล้วก็ privacy มากๆนะคะแล้วก็เราจะไม่ได้มีการแชร์ข้อมูลของลูกค้าโดยประจากความยินยอมจากลูกค้านะคะก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่า you control your own data นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวช่วยหรือว่าเครื่องมือ resource ต่างๆนะคะซึ่งจะสามารถเข้าไปดูได้ใน trust center ของ Microsoft นะคะว่าเราจะ comply กับ s t a n d a r d ต่างๆอย่าง ISO GDPR อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยังไงนะคะ ก็คำถามข้อสุดท้ายนะคะเราจะใช้งาน Microsoft 365อย่างไรให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีกโอเคนะครับสำหรับทำไงให้ Microsoft 365ปลอดภัยนะครับง่ายๆเลยนะครับข้อแรกแนะนำว่าสำหรับทุกองค์กรนะครับอยากให้เปิดฟีเจอร์นะครับ Multi Factor Authentication หรือการยืนยันตัวตนมากกว่า1ขั้นนะครับนอกเหนือจากแค่ username password เราอาจจะมีการสแกนลายนิ้วมือนะครับสแกนใบหน้าหรืออาจจะใส่เป็น OTP นะครับวันทำพาสเวิร์ดทำให้ในแง่ของการเอ่อเช็คเรื่องของสิทธิ์นะครับหรือยูเซอร์ในการเข้ามาทำงานองค์กรเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ<ช>หรือไม่ว่าจะเป็นบางองค์กรนะครับที่มีตำแหน่งผู้บริหารนะครับหรือเอ่อยูเซอร์ที่มีความสำคัญนะครับทาง Microsoft เราเองก็แบบนะนำให้ยูเซอร์กลุ่มแบบนี้ใช้แพลนที่สูงขึ้นไปนะครับที่มีตัว security feature อย่างเช่นตัว Microsoft 365 Business Premium ครับผมใช่แล้วค่ะและนี่ก็คือตัวเอ่อ Microsoft 365 Business Plan นะครับที่ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าตัว basic ตัวสแตนดาร์และตัวพรีแมสเน่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมในอง่ตัว u u s n n s s s r r m i u m นะครับที่เมื่อกี้ผมเรียนว่ามี Security Feature มากมายนะครับมาอยู่ในโซลูชันที่บอกเลยว่าจบภายในแพลนเดียวนะครับหากท่านไดสนใจนะครับแนะนำให้ลงทะเบียนต่อในการฟังเวิร์กช็อปในแง่ตัว Security Feature ต่างๆนะครับและก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเซสชันนี้ขอบคุณครับ